สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาแชร์ปัญหาอาการรถจักรยานไฟฟ้าของผมเนี่ยจอดทิ้งไว้เฉยๆอยู่ดีๆแบตมันก็หมดเกลี้ยงไปเลยครับเรื่องของเรื่องก็คือผมไม่ได้ขี่รถมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมครับเปิดสวิตช์ไฟดูอีกทีนึงกลับเปิดไม่ติดครับทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะเป็นที่ BMS ตัดหรือเปล่า เช็คไปเช็คมาก็ไม่ใช่นะครับถ้า BMS ตัดจริงเนี่ยผมเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปไฟมันก็ต้องชาร์จเข้าใช่ไหมครับ ผมลองเช็คในแอปดูนะครับเปิดมาก็ถึงกับตกใจเลยครับเพราะว่าบางเซลล์เนี่ยไม่เหลือแรงดันอะไรแล้ว ผมก็เลยต้องรีบถอดแบตออกมาวัดครับ เนี่ยแบตแต่ละก้อนมีแรงดันประมาณ 0 จุดนิดๆเองครับยังไม่ถึง 1 โวลต์เลยด้วยซ้ำผมก็เลยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะก็คือพี่หมีก็เลยได้ข้อสรุปว่าให้รีบชาร์จแรงดันกลับคืนไปให้ไวที่สุดโดยใช้ไฟกระแสน้อยๆครับ ก็คือนะถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ให้ตั้งแรงดันที่ 3.2 โวลต์แล้วก็ตั้งกระแสไว้ที่สัก 0.5 แอมป์ชาร์จแบบนี้อย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะก็เปรียบเสมือนแบตของเราเนี่ยมันเข้าห้องฉุกเฉินอยู่กำลังช่วยชีวิตและกำลังปั๊มหัวใจกันอยู่เลยครับ แบตก้อนที่กู้กลับมาได้ลักษณะก็คือแรงดันแบตเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ1โวลต์2โวลต์จนไปถึง 3.2 โวลต์ครับเราก็ทยอยชาร์จแบตก้อนอื่นๆกันอีกตามๆกันมานะให้มันถึง 3.2 โวลต์ให้ครบทั้งหมดทุกก้อน พอมันถึง 3.2 โวลต์ทั้งหมดแล้วทีนี้ก็สามารถเพิ่มแรงดันการชาร์จแบบปกติได้เลยก็คือ 3.6 โวลต์แล้วก็เพิ่มกระแสขึ้นมาสัก 2.5 แอมป์ก็ได้ครับ ถ้ามันชาร์จเต็มก็สรุปว่าโอเคมันรอดอยู่ครับ หลังจากที่ผมชาร์จเต็มทุกก้อนก็ถือว่าใช้เวลาไปค่อนข้างนานมากๆครับเนี่ยด้านบนก็คือแบตที่ผมสามารถกู้กลับคืนมาได้ส่วนซ้ายล่างนะก็คือมันบูตแรงดันไม่ขึ้นนะครับก็ถือว่าเสียใช่ไหมครับส่วนขวาล่างนี่ก็หนักเลยครับไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น ก้อนที่เสียเราก็เอามันออกไปครับ ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่กับก้อนที่เหลือแล้วกันครับ แต่ต้องขอบอกว่าถึงแม้ว่าแบตเนี่ยมันจะรอดตายกลับมาได้แต่บางก้อนเนี่ยก็กลับมาไม่สมบูรณ์แบบ 100% เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นก้อนนี้นะฮะค่า IR สูงปี๊ดเลยครับ 10.8 มิลลิโอห์ม ก้อนที่ 2 ประมาณ 10.5 มิลลิโอห์มครับ ก้อนที่ 3 ก็ประมาณ 7 ก้อนนี้โอเคหน่อย ก้อนที่ 4 โอ้โห ไปนู่นเลยครับ 13.6 มิลลิโอห์ม ซึ่งแบตทั้งหมดนี้นะ ผมวัดไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็ถือว่าได้ค่าใกล้ๆเคียงกันนะครับ มันก็จะมีอุณหภูมิอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกันนิดๆหน่อยๆ ก้อนนี้ 10.37 มิลลิโอห์มอีกแล้วครับ หลังจากที่ผมวัดค่า IR จนครบทุกก้อนแล้ว ผมสามารถแจกแจงได้ 3 ระดับดังนี้นะครับ ก็คือก้อนที่มีค่า IR เกิน 10 มิลลิโอห์มจะอยู่ด้านล่างสุด ส่วนก้อนที่มีค่า IR ตั้งแต่ 7 แต่ไม่ถึง 10 ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ และก้อนที่มีค่า IR ต่ำกว่า 7 จะอยู่แถวบน สังเกตว่าก้อนที่ค่า IR เกิน 10 มิลลิโอห์มเราก็ไม่อยากจะใช้มันใช่ไหมครับ ไม่อยากให้มันจัดรวมกัน เดี๋ยวมันจะข้ามขั้วกันครับ อุ้ย เพราะฉะนั้นนะผมจะขอเปลี่ยนแบตเตอรี่บางส่วนเป็นก้อนใหม่นะครับ เนี่ย แบตเตอรี่ Victory เป็นแบตใหม่หัวเกลียวแท้จากโรงงาน มีค่าความจุเพิ่มขึ้นจากเดิมนะเป็น 5,500 มิลลิแอมป์ผมได้มาทั้งหมด 16 ก้อนนะครับ ต้องขอบคุณพี่หมีเป็นอย่างสูงนะครับที่ช่วยอุปการะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ แบตก้อนใหม่ก็อย่างว่านะครับ ค่า IR ต่ำอยู่ราวๆก็ 5.8 มิลลิโอห์มเกือบทุกก้อน เพราะฉะนั้นผมก็จะแทรกก้อนใหม่ไปอย่างละก้อนนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเกิดคำถามนะ เกิดข้อสงสัยว่าทำไมผมไม่ซื้อแบตเปลี่ยนใหม่ยกชุดไปทั้งหมดเลย เพราะว่าค่า IR เนี่ยมันต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว คำตอบที่น่าฟังของผมก็คือ ผมเนี่ยยังเสียดายแบตเดิมที่ยังใช้ได้อยู่ แต่ความเป็นจริงก็คือ ไม่มีตังค์ครับ ที่จริงแบตใหม่ทั้งหมดมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าค่า IR เนี่ยมันต่ำเท่ากันหมด แบตก็จะมีค่าความจุที่ดี แบตก็จะวิ่งได้ไกลมากขึ้น ซึ่งโจทย์นี้ผมมีแบตเก่าร่วมด้วย ก็คือผมจะต้องมานั่งคัดค่า IR กันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มันก็จะมีอยู่ 4 ก้อนที่ค่า IR เนี่ยเกิน 10 มิลลิโอห์มไป ซึ่งผมไม่ชอบ เพราะว่าความต้านทานมันสูงเกินไป เดี๋ยวผมจะยืมของ UPS เอามาใช้ก่อนแล้วกันครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จัดกรุ๊ปเฉลี่ยค่า IR ให้มันเท่าๆกันทุกๆก้อน ทั้งหมดค่าความต้านทานรวมก็จะอยู่ที่กรุ๊ปละประมาณ 19 มิลลิโอห์มนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าโอเค ดูดีขึ้นมานะครับ ทีนี้นะผมก็พยายามเอาแบตก้อนใหม่ที่มีค่าความจุเยอะๆไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อย ส่วนสาเหตุสำคัญที่เป็นตัวการทำให้แบตเตอรี่ของผมเนี่ยหมด เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเกิดจากอะไร สาเหตุไม่ใช่ BMS แต่เป็นเนี่ย Active Balance ตัวนี้ช็อต เดี๋ยวผมจะเสียบ Active Balance ตัวเก่าให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นขณะที่มันทำงาน เนี่ยมันมีเซลล์ balance เซลล์หนึ่งช็อตอ่อนๆกันอยู่ ทำให้เซลล์ข้างๆเนี่ยเกลี่ยไฟไปช่วยมันตลอดเวลาจนตัวมันเองนะถึง0โวลต์ เพราะฉะนั้นนะตัวปัญหาเราก็ต้องกำจัดมันออกถอดทิ้งไปเลยครับ นี่ครับเป็น BMS ตัวใหม่ ตัวนี้เสถียรกว่าเยอะครับ 16S เท่ากัน ตัวใหม่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ มีการเกลี่ยไฟทุกๆเซลล์ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อผมจะใส่ไว้ให้นะครับ แรงดันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 53.5 โวลต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เต็มทุกเซลล์ เดี๋ยวผมเอารถออกไปทดสอบวิ่งดูกันก่อนนะครับ นี่ฮะ 6.67 กิโล แบตเหลือ 52.9 โวลต์ ลดไปประมาณ 0.6 โวลต์ครับ และแบตแต่ละก้อนก็ยังดูดีอยู่นะครับ 3.3 โวลต์ ผมก็อุ่นใจแล้วล่ะครับ ขี่ได้อีกเยอะเลย ฟิลของรถนะก็จะเงียบๆหน่อย ขี่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ
เวลา 28 นาที 55 วินาที ระยะทาง 11 กิโลเมตร อัตราการก้าวเฉลี่ย 2 37 ต่อกิโลเมตร
ตอนนี้ขี่ได้ 36 กิโลเมตรแล้วครับ แบตเหลือ 50 โวลต์ ที่จริงนะก็ยังขี่ต่อได้อีกหน่อยนะครับ ไปกันครับ ก็สรุปได้ว่าระยะทางสูงสุดที่ผมได้ก็ประมาณ 38 กิโลเมตรครับ ขับจน BMS ตัดนะครับ แบตลงลึกสุดที่ 2.5 โวลต์ ใช้เสร็จก็ต้องรีบชาร์จทันทีครับ ก็สรุปได้ว่าแบตเนี่ยขี่ได้ไกลกว่าครั้งก่อนนะ ครั้งแรกที่เราประกอบเสียอีกครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือแบตเนี่ยไฟมันจะหายอีกหรือเปล่าครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้เมื่อวานผมชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 65% วันนี้เหลือ 14% แสดงว่าลดไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง ก็ถือว่าอยู่ในเงื่อนไขที่โอเคนะครับ แต่ละก้อนนะก็ยังดูดีสวยงามอยู่นะครับ 3.3 โวลต์ทั้งนั้นเลย ก็คือไม่มีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่แรงดันตกลดหวบนะฮะสูญหายอย่างน่าหวาดกลัว ไปลองใช้กันดูก่อนครับ เดี๋ยวผ่านไปอีก 3 เดือนนะ เราค่อยมารีวิวกันดูอีกทีนึง ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของผม ที่ไม่เคยคาดคิดคาดฝันมาก่อนนะครับ ว่าแบตรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันจะหมดเกลี้ยงได้ถึงขนาดนี้ โดยมีสาเหตุมาจากบอร์ด Active Balance นะที่ทำงานผิดพลาด ซึ่งปกติ Active Balance เนี่ย มันจะบายพาสตรงทำงานหลัง BMS อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะถึงแม้ว่า BMS เราจะรู้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมขอมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันมีเหตุการณ์ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะจากประสบการณ์ตรงครั้งนี้ของผมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ